สวัสดีครับผมนายตรีเนตร จันทร์ผ่องแผ้วตัวแทนของกลุ่มที่ 15 นะครับ จะมานำเสนอใบงานที่ 6 MQTT นะครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในใบงานนี้มีประกอบด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ 1 เครื่อง บอร์ดทดลอง Node MCU ESP 8266 1 อัน Breadboard 1 แผงนะครับ สาย Micro USB 1 เส้น แล้วก็ RFID Reader Detector บวก Tag นะครับ 1 ชุด แล้วก็สายต่อวงจร ตัวนี้จะเป็นภาพจำลองหลักการทำงานของ MQTT นะครับ ต่อมาก็เป็นการเตรียมการทดลอง 1. การตั้งค่าการเชื่อมต่อระหว่าง terminal ของ Ubuntu โดยโปรโตคอล SSH นะครับ 2. ติดตั้ง Node.js สำหรับเขียนโปรแกรมนำค่าจาก MQTT ไปใส่ในฐานข้อมูล 3. ติดตั้ง Mosquitto เพื่อทำหน้าที่เป็น MQTT Broker 4. ติดตั้ง Library MQTT Pub Subscribe ใน Arduino IDE รูปที่ 3 4 นะครับ ตามนี้นะครับ 3 4 อันนี้เป็นการนำเข้า Library นะครับ ตอนที่ 1 การรับส่งข้อมูลระหว่างโปรโตคอลกับคอมพิวเตอร์ผ่านโปรโตคอล MQTT นะครับ การทดลองที่ 1 การรับส่งข้อมูลระหว่างไมโครกับไปยัง MQTT Broker นะครับ รันคำสั่ง mosquitto _sub /h localhost /t test ใน Ubuntu แล้วก็เสียบสาย USB ระหว่าง microcontroller กับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ 3 เขียนโปรแกรมด้วย Arduino IDE นะครับ โดยใช้โค้ดใน GitHub นะครับ ตามนี้นะครับ ก็คือก๊อปตัวโค้ดเนี่ยไปวางในตัว Arduino IDE แล้วก็อัปโหลดเข้าบอร์ดนะครับ Microcontroller ESP 826 แล้วก็เปิด Serial Monitor แล้วก็ดูการทำงานของ Serial Monitor แล้วก็ VS Code นะครับ โดยจะทำขั้นตอนเหล่านี้เราก็ต้องทำการ config แล้วก็เชื่อมโยงตัว Arduino IDE เนี่ยเข้ากับตัว VS Code เราด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของตัว Serial Monitor เมื่อทำการรันโค้ดแล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างของ VS Code นะครับ หน้า Terminal ที่รันโค้ดเมื่อดังกล่าวไปนะครับต่อมาเป็นคำถามท้ายบทที่ 1 นะครับ ตอนที่ 1 นะครับ โปรแกรมในการทดลองนี้เป็นการส่งข้อความ Hello ไปเซิร์ฟเวอร์ใช่หรือไม่ ใช่นะครับ ก็คือจะส่ง Hello World เนี่ยขึ้นไปที่เซิร์ฟเวอร์ แต่ในการทดลองข้อความ Hello World ปรากฏขึ้นที่ใดบ้าง เหตุใดเป็นเช่นนั้น ก็จะขึ้นที่ Serial Monitor แล้วก็ตัว Terminal ใน VS Code นะครับ เพราะว่า 2 ตัวนี้ทำงานเชื่อมต่อกันตัว Hello ไอตัว Serial ตัว Microcontroller เนี่ย มันจะส่งข้อมูลตัวคำไอข้อความว่า Hello World เนี่ย ขึ้นไปที่เข้ามาที่คอมพิวเตอร์ของเราเพื่อจะส่งไปเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ให้นักศึกษาเปิด Terminal ใหม่ใน VS Code และส่งข้อความ how are you ไปยังโปรโตคอลพร้อมแสดงผลการทำงานทั้ง Serial และ VS Code นะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ เมื่อเราใช้คำสั่ง Mosquitto นะครับ ขีด test ขีด m เนี่ย hello world เราจะเปลี่ยนจาก r เป็นเปลี่ยน hello world เนี่ยเป็น how are you นะครับ ก็พอเปลี่ยนเป็น how are you เนี่ยก็ตัวในบอร์ดเนี่ยก็จะส่งข้อมูลไปใหม่นะครับ ว่าเป็น how are you ก็ขึ้นมาที่ serial monitor นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นที่ตัว serial monitor ด้วยนะครับ เอ้ยที่ terminal ของ VS Code ด้วยครับ ก็นี่ครับ hello world เอ้ย how are you นะครับ เปลี่ยนจาก hello world how are you ตรงนี้ แล้วก็ต่อมาให้นักศึกษาแก้ไขโปรแกรมเพื่อให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ส่งข้อความ yellow ไปที่ topic mango พร้อมผลแสดงผลการทำงานทั้ง Serial Monitor และ VS Code นะครับ ว่าเราจะต้องไปแก้ไขในส่วนของโค้ดนะครับ ในตัว Arduino IDE นะครับ เปลี่ยนจากตรงนี้ที่จะเป็น test in public นะครับ test แล้วก็ข้อความที่ส่งจาก hello world นะครับ ก็จะเปลี่ยนแก้ไขเป็น yellow นะครับ พอแก้ไขและอัปโหลดโค้ดเข้าไปใหม่นะครับ ก็จะแสดงผลตามนี้ที่อันนี้ Serial Monitor นะครับ ก็จะ topic เนี่ยจาก test ก็จะเป็น mango แล้วก็ message จาก hello world ก็จะเป็น yellow นะครับ ตัวที่ terminal เหมือนกันครับ ก็จะส่งข้อมูล yellow ขึ้นไปนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ